สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้า ตลาดรถกลางคืน เปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา เชิญปรึกษาฟรี ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ วันนี้ก็มีรถกระบะหัวเดี่ยวมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ จุดเด่นและความคุ้มค่าที่คุณจะได้รับจากรถกระบะตอนเดียวรุ่นนี้ Toyota HILUX REVO สองจุดสี่ Single Cab J Plus ปี สองพันสิบเก้า คุ้มค่าที่นักลงทุนจะได้รับ รุ่นนี้ตอนออกใหม่อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ขายพิเศษวันนี้เข้ามาจับจองกันได้จ้า เดี๋ยวเรามาดูทั้งสองคันพร้อมกันเลยค่ะ ออปชั่นเหมือนกัน รองรับ สองจุดสี่ ลิตร ทนทาน ประหยัดน้ำมัน ฟังก์ชัน สอง จี ดี เอฟ ที วี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงบิดสูง สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ยังคงต้องแบกรับภาระหนักๆ แม้จะมีความสำคัญเพียงเล็กน้อยก็ตาม การใช้งาน หรือใช้งานวิ่งระยะทางไกลต่อเนื่อง รองรับงานและธุรกิจได้เต็มที่ ช่วงล้อสั้นแต่พื้นกระบะกว้างแข็งแรง เหนือกว่าเกิน หนึ่ง ตัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ส่งของ ขายส่งงานต่างจังหวัด เป็นรถมือสองที่คัดเกรดมาแล้ว รถพร้อมใช้งานทันที เป็นรุ่นราคาถูกสุดในกลุ่ม Revo ที่ได้อุปกรณ์ครบระดับ J plus อะไหล่ราคาถูก บำรุงรักษาง่าย ความปลอดภัยพื้นฐานครบ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เอ บี เอส บวก อี บี ดี ประจำ โก อา แข็งแรง มีการเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย ทนและอึด ชื่อเสียง Toyota Revo ขึ้นชื่อเรื่องใช้ทน และราคาขายต่อดี เหมาะทั้งการใช้งานหนักในเมืองหรือวิ่งทางไกล ฟังก์ชัน สอง จี ดี รุ่นนี้นิยมมากในกลุ่มฟลีตรถส่งของ อุปกรณ์ภายนอก ไฟหน้าแบบฮาโลเจน ฮาโลเจน multi reflector กระจังหน้าสีดำ มองข้างแบบที่เนินเขาในเวลานี้ สีดำ ยึดประตูสีดำ กันชนหน้าหลังสีดำ ล้อเหล็กขนาด สิบห้า นิ้ว อุปกรณ์ภายใน พวงมาลัยดูแลรักษาสามก้าน เบาะหนังสีดำ ท่อข้างประตูแบบไวนิล พื้นปูด้วยยาง ช่องจ่ายไฟสำรอง สิบสอง โวลต์ หนึ่ง จุด ช่องเก็บของหน้าแบบมีฝาปิด ความบันเทิง วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี ทรี ยู เอส บี บวก เอ ยู เอ็กซ์ ตู้ลำโพง สอง ตัว ระบบปรับอากาศ แอร์แบบมือหมุนมีฮีเตอร์ ระบบความปลอดภัย ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เอส อาร์ เอส Airbags ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ตลอดเวลา โก อา เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงกลับอัตโนมัติ ระบบเตือนเข็มขัดนิรภัยฝั่งคนขับ เบรกไฟดวงที่ สาม ยังไงก็คุ้มค่า การใช้งานทั่วไปหรือธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทนทานต่อการประหยัดน้ำมัน ระบบความปลอดภัยพื้นฐานครบ ออปชั่นครบแบบกระบะใช้งาน สนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด เก้า หก หก สอง ห้า ห้า สี่ ห้า โทร ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หก สี่ หก หก